สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี Power Amp DigiClass นะครับก็เป็นแบรนด์ไทย อีกแบรนด์หนึ่งที่เกรดดี แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้จักแต่สายช่างสายอะไรเขารู้จักกันนะครับ DigiClass นะครับตัวนี้เป็นรุ่น 6,000 วัตต์นะครับ 6,000 วัตต์นะครับสามารถนำไปขับ 21 นิ้วได้ครั้งละ 2 ดอกนะครับหรือจะนำไปขับ 18 นิ้วครั้งละ 2 ครั้งละ 3 ดอก ขึ้นอยู่ที่ดอกของลูกค้าด้วยนะครับว่าใช้ดอกแบบไหนเนาะนะครับหรือจะไปขับเสียงกลางได้ข้างละ 4 ดอกสบายๆครับตัวนี้ระบบ switching ก็จะเป็นของค่าย DigiClass นะครับ class D นะครับเป็นของ DigiClass ทั้งหมดนะครับเป็นของค่าย DigiClass นะครับสภาพเครื่องสวยนะครับมีตำหนิตรงรอยแบบนี้ รอยอะไรเขาเรียกว่ารอยเล็บแมวบ่ นะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับผมแต่สวยนะครับสภาพสวยมากนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 11,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ 11,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ อะไหล่ใช้เกรดดีทุกตัวนะครับพังมาซ่อมได้นะครับมีช่าง service ตลอดนะครับตัวนี้นะครับเสียงดีนะครับ class D นะครับ นะครับเป็นระบบ class D นะครับผมนะภาคขยายเป็น class D นะ เสียงดีนะครับปลั๊กไฟเป็นแบบ Neutrik นะครับมีปลั๊กมีกาวให้ด้วยนะครับแบบดีนะฮะปลั๊กไฟเป็นแบบดีข้างหลังก็เหมือน power amp ทั่วไปครับมี speakon ขั้วดำแดงแล้วก็สัญญาณเข้าเอาออกก็จะเป็น XLR นะฮะแล้วก็มี jack phone ให้ด้วยนะครับนะพัดลมระบายความร้อนครับสภาพเครื่องตัวนี้ผมนะสวยมากนะครับผมนะเป็นรุ่น 6,000 วัตต์นะครับผมนะระบบ switching น้ำหนักเบาเป็นแอมไทยนะถ้าใครซื้อแอมแบบนี้ไปเวลาซ่อมเนี่ยมันซ่อมง่ายไม่ใช่อะไรหรอกนะครับถ้าซื้อแอมจีนนะเวลาพังมามีครับที่ซ่อมได้แต่ก็มีครับที่ซ่อมไม่ได้แต่ถ้าเป็นแอมไทยส่วนมากก็จะซ่อมได้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะซ่อมได้ นะซ่อมได้อะไรมีนะครับผมนะใช้อะไรที่ มีนะครับในคลังนะครับก็10,000นะครับ 1,500 บาทราคานี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมนะตัวนี้นะของใหม่อยู่ประมาณ 19,000นะครับตัวนี้นะของใหม่อยู่ประมาณ 18,000 19,000เลยทันทีเดียวนะครับตัวนี้นะแต่มือ2วันนี้สภาพเกือบ 100% อ่ะ นะครับสภาพเกือบ 100% เลยใช้งานน้อยมากนะครับ 11,500 บาทนะครับผมนะมา test เสียงกันนะครับ channel 1 channel A channel 2นะครับสนใจนะครับสินค้าอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับรับเองได้ที่ อำเภอกมลาไสยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์หรือท่านจะ อยู่ไกลนะครับก็จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับโดยการโอนเงินมาแล้วก็จัดส่งไปไม่มีปลายทางนะครับลูกค้านะครับไม่มีระบบปลายทางโอนเงินแล้วจัดส่งได้รับของแน่นอนนะครับผมนะไลน์มี2ไลน์นะครับ add จาก ID ก็ได้ add จากเบอร์โทรก็ได้นะครับ add มาแล้วทักมาได้เลยนะครับ add มาแล้วทักมาได้เลย switching ใหญ่มากนะครับนะใหญ่เท่าหน้าเลยใหญ่กว่าหน้าคนอีกใหญ่มากตัวนี้นะครับผมนะ นะครับมาฟังเสียงกันนะครับผมนะก็จะ test Channel A นะฮะ
DJ Manson on the mix.
Channel A ดังปกตินะครับ ไฟ VU ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น power amp ขับเบสนะครับ ไฟ VU มันจะขึ้นช้านะครับผมนะ ไฟ VU มันจะขึ้นช้าเวลาเราเร่งเนี่ย มันจะยังไม่ขึ้นนะครับ มันจะไม่ขึ้นช่วงปลาย เพราะเวลาเราดันเบสแรงๆนะครับ มันก็จะพอดี มันก็จะ match พอดีนะครับผมนะ อันนี้ก็บอกเป็นเกร็ดความรู้ลูกค้านะ Channel A ผ่านไปครับ Channel B ครับ
DJ Mansa on the DJ Mansa on the.